ข่าวดีชายแดน ความคืบหน้าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่เสี่ยงของบุรีรัมย์กำลังไปได้สวย TMAC ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ รายงานความคืบหน้าล่าสุดว่าสามารถพิสูจน์ทราบพื้นที่เสี่ยงทุ่นระเบิดไปแล้วกว่า 7% จากพื้นที่ทั้งหมด มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในภารกิจสำคัญนี้ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 พลตรีวินไทย สุวารีโฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์ โดยTMACได้เริ่มปฏิบัติการตามแผนตั้งแต่ 28 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา ปัจจุบันTMACได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ไปแล้ว 7.62% จากพื้นที่ทั้งหมด 355,026 ตารางเมตร ซึ่งถือเป็นความคืบหน้าที่น่าพอใจแม้จะมีอุปสรรคเล็กน้อยระหว่างการปฏิบัติงาน แต่แล้วเกิดอะไรขึ้น เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2568 ขณะที่เจ้าหน้าที่ไทยกำลังปฏิบัติการตามแผนที่ที่วางไว้ได้พบทหารกัมพูชาอยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการทำให้ต้องมีการเจรจาเพื่อทำความเข้าใจร่วมกันผลการเจรจาเป็นอย่างไร ฝ่ายกัมพูชาขอให้ฝ่ายไทยดำเนินการพิสูจน์ทราบเฉพาะในฝั่งไทยเท่านั้น โดยอ้างอิงแนวเส้นทางลาดตระเวนเดิม และขอไม่ให้มีการปรับปรุงพื้นที่เพิ่มเติม เช่นการติดตั้งลวดหนามแต่สามารถทำการถางหญ้าหรือทำเครื่องหมายได้ ประเด็นที่น่าสนใจ ฝ่ายกัมพูชายังไม่สามารถเริ่มปฏิบัติการในฝั่งของตนได้เนื่องจากยังรอคำสั่งจากหน่วยเหนืออยู่ หลังจากนั้นฝ่ายไทยได้ดำเนินการพิสูจน์ทราบทุ่นระเบิดต่อไปตามแผนในเขตไทย โดยมีทหารกัมพูชาเฝ้าสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่อง ต่อมาในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 คณะ AOT ฝ่ายไทยได้ลงพื้นที่ร่วมสังเกตการณ์การเก็บกู้ทุ่นระเบิด ในบริเวณช่องสายตะกูและได้รับทราบรายงานความคืบหน้าและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ข้อตกลงสำคัญ การเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนเป็นข้อตกลงร่วมกันของทั้งสองประเทศ ซึ่งได้รับมติเห็นชอบในที่ประชุมระดับผู้นำอาเซียน ปัจจุบันฝ่ายไทยพร้อมเดินหน้าตามแผนที่ได้เสนอต่อฝ่ายกัมพูชาครอบคลุมทั้ง 13 พื้นที่ ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชายังไม่มีความคืบหน้าในประเด็นนี้ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการที่ฝ่ายกัมพูชายังไม่สามารถเริ่มปฏิบัติการได้นั้น มีผลกระทบอย่างไรต่อความคืบหน้าในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยรวม คิดว่าข้อตกลงร่วมกันนี้จะสามารถดำเนินการไปได้ตามเป้าหมายหรือไม่ มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย